พี่น้องเต็มหลังรถพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางต่อครับ มาเงาะอยู่ในคุณพี่น้อง ไป
เออเออ เออ
ฮอดอันสวนเอแต่ น้องมันเอาทุเรียนมาให้พี่น้อง อันนี้สดๆจากต้นนะครับเนาะ อันนี้จนพี่อันที่แต่เราไปย่างไปเบิ่งกับน้องม่อนอยู่อันบ่เพชรเอาน้องมาหน้าพี่น้อง จากต้นนะเด้อพี่น้องเนี่ย ของแท้ทุเรียน ทุเรียนจันทร์
อันนั้นแหละนะ
ขอบใจครับขอบใจ
งอม
ใส่จานพี่น้อง มาคำเป็นซื้อกันหน่วยแพงเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะ ตกจากร้อยพวกพี่น้อง
ครับ แพง
อันนี้หมอน
มันสุกมันสุกแบบนี้ก็โลแค่
อันนี้
40-50หนึ่งนะครับ
อันนี้หมอนทองของแท้เนาะ พี่น้องเอาโอเคครับ ขอบใจหลาย อยู่นี่เพิ่นคือว่ากันกินจนเบื่อหมดแล้วเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาซื้อทุเรียนสดๆจากต้นพี่น้องเบิ่แล้ว
ไอ้เจ้าของสวนเอาให้เดี๋ยวนี้
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นเอาให้
เฒ่าแก่ของพี่แต่เนาะ
แม่นถ้าแกใจดีใจดี
ขอให้เพิ่นรวยกว่าเก่าเนาะ
เพราะว่าเราแกว่า
แฮงรวยแฮงรวยกว่าเก่าอีก
ตัด10 ตันค่ะว่าเป็นฟ้า
ตอนซ่อนเนาะแต่นี่ก็จะมาจากตันเนี่ยเนาะเย่เนาะ
เออ หลายอยู่นี่ก็ได้
ขนาดหน่วยนึงมันก็หนักอยู่แล้วนะ พุ่นสวนมันอยู่ทางหลังพี่น้อง
ไปแกะกินเลยนั่นอยากกินเรา
พี่แตวให้ไปกินโอ้นำผู้ใดก่อน บักฮำบักฮำ
ป้าเจ้าของสวน
บักฮำให้ไปกินเมื่อกี้เนี่ย
เขาจะไปเลือกเอาอยู่หันพอฮะ
ไปเดี๋ยวไอ้ทายนี่พี่น้องเบิ้งหน่อยพี่น้องอันนี้มันขั้นได้สุกแน่บ่สุกแน่นะกำลังสุกเนาะ
บ่แล้วบ่ได้ซุกแล้วอันนี้ตัดออกเลยแล้ว
แม่นบ่
เด้เนื้อมันหาให้เพิ่นเบิ่งเนื้อมัน
นี่เนี่ยพี่น้อง อันนี้แล้วแต่ว่าที่ออกไปจังหวัดใดเขาก็บ่รู้เนาะ
หมอนทอง
ส่งทั่วประเทศทั่วโลกก็แล้วพี่น้องไอ้อันนี้ทีมงานเขาเจ้ากำลังกินข้าว
งานกินข้าว
<laughs> จากสวนสดๆทั้งหลังเลยเด้พี่น้อง
มาซื้อจากสวนก็จะถูกหน่อย
ไปโอเคเฮาเนาะพี่แดเนาะ ไปเบิ่งต้นมันพร้อมบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศอันนี้พี่แต่รถนี่คือเพิ่นมารับไปขายบ่หรือจังได
เออเพิ่นมาตัด
เออ
นี่เลยเจ๊นี่ป้า
นั่นแหละ <laughs>
เดี๋ยวหนาวทุเรียน
เด้อน้ำด้วยลูกเด้อสวยแล้วสวยแล้วผู้ใดพี่น้อง
โอ้มันจะค่ายคู่กับค่อย
เออ
นี่ทุเรียนป้าให้น้อง
ทำท่าเฉยๆทำท่าไม่อยากออกกล้อง
เออ
อันนี้ทุเรียนป้าให้
สวยแล้วสวยแล้ว
ขอบคุณ
น้อง
สวยรวย
ค่ะเพิ่นเอาให้เด้อนี่พ่อ
สวยด้วยรวยด้วยพี่น้องเอ้ย
นี่
ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ
อันนี้คือ มันใกล้จะสุกไปคุณ
ขอให้
สุก
ป้าเนี่ยครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
แล้วไม่ใกล้แล้ว
สุกแล้วเนาะ
กว่าเดิม
สุกแล้วเนี่ยมันสุกแล้ว
โอ้ครับครับครับ
ขอให้รวยกว่าเก่า
สาธุ
ได้ดู <laughs> ตัวเท่ามันกับพี่แต่เลยเนาะ
รวยอยู่แล้วก็ขอให้
<laughs> ผู้ทำกัน
แก่สเตจ้านี่สเกส
ครับ
น่ารักใช่ไหม
เต
เออ
เอาจ้า
ครับครับปีนี้ก็
งอนอยู่แล้ว งอนที่ไหนล่ะ
<laughs> ครับ
น่ารักใช่
โอเคพี่น้อง แต่สะอ่อนเนาะพี่แต่เนาะ
ไปไป เขาไปเลือก
จ้า
แต่สะอ่อนครับครับขอบคุณครับน้อง
เอาอยู่
เอาเมื่อผ้าอยู่เฮือนตัวนี้ฮะ
โอ้ย
ฮะ
แกะลาเนาะ
กินแล้ว
ดี
กินน้ำตาลกับเบิร์ดแล้วจะมาเบ้าได้
เอา เอา
ใช่
พี่น้องมึงเอาสดๆเลยป่ะเนี่ย
ของป้าเราให้
โอ้อันนี้บอกพี่น้องกันอันนี้ของเจ้าของร้านโอ้เจ้าของร้าน
มึงเนี่ย แข็งแท้
<laughs> เจ้าของอันสวนเพิ่นเอาให้เด้อพี่น้อง
หมอ
ป้าคนเมื่อกี้เนาะนี่ พี่แต่
ห่อเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ใช่ไหมเราได้เจ้านายดีนะพี่แต่เนาะ อันดีได้ไหมนะโอ้ย
วาสนาปาก
เนี่ยแซ่บ
ไอ้ที่เอาไปจากไหนแต่บัดนี้น้อยน้องว่าน้องมีตลับเนาะ เข้าไปซ่องฟิตใส่แฟฟิตไปกินได้เป็นเดือนนะได้เป็นอาทิตย์เออ
คนมาหายไปแล้ว
เฮ้ยผู้ปอกไข่พี่น้องว่าไง
เสี่ยว
เซียวแต่ว่าเป็นสามีพี่แต่
สามีเอ้ยแต่
เออสามีแต่อันที่ว่าพี่แต่กินหญ้าอ่อนนะ
เออแม่เนาะแม่ เฮามัก
เออ
ผักมาจากนี่เนาะ
พี่แต่แล้วได้ผัวเด็กหน่อยได้คันที่ว่าพี่น้องเบาหยอกได้ว่าเฮาลึงกันนี่นะพี่น้อง
เปล่าเสียดายจะให้
พี่แต่จะพาไปสอยบงงอจากต้นสดๆขึ้นรถเบนซ์เข้าไปนี่แหละครับ
ก็ได้มาแล้ว
นี่ก็ได้มาแล้ว
เต็มที่แล้วนะมึง
ไปบัดนี้
เลือกเอาเลยในเข่งจะเอาเลือกก็เอา
โอ้ยจะมีเงินจ่ายปะล่ะ
เอาซื้อสมอซื้อได้เด้ออันว่ามันเอาฟรีได้พี่น้องซื้อคือกันเด้แต่ว่าซื้อเป็น
ได้
ซื้อซ้ำเอาซื้อซอยได้ครับครับครับ
โอนมาให้ทีหลัง
เนี่ยอันให้ก็ตั้งหากอันซื้อก็ตั้งหากเนาะพี่แต่เนาะเออมาอุดหนุนพี่แต่พี่น้อง
ทั้งแจกทั้งแถม
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องวันที่ว่า คือไหวดีมาเอาของเพื่อนฟรีแท้บ่ได้เด้ซื้อคือกันเด้
จากสวน
เออบัดสิว่าไหวดีเนาะผัวเมียคู่นี้ว่าอีกเลย
คนให้น้ำใจ
เนี่ยอันนี้เพื่อนให้น้ำใจตั้งหากอันซื้อก็ซื้อไปไปโอเคครับขึ้นรถก่อนพี่น้องไปพี่น้องเบิ่งรถเขาเจ้ามา
ได้ไหมคะ
รับทุเรียนไปขายพี่น้อง
ไปได้นะจ๊ะเอ้ย
<laughs> พี่น้องยิ่งใหญ่อลังการเอาพี่น้อง อันนี้เจ้าของสวนมันเลื่อนรถให้พี่น้อง
ไม่ได้จ้ะเหรอเจ้า
เออ เออไปโอเค <laughs> เอาไปพี่น้องโอ้ยคักอีหลีว่ะมันต้องมีอีกขั้นหนึ่งไทยเนาะพี่น้องคืออีกคักเอา <laughs> มวนมวนนี่คือสวนทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมังคุดกันกำลังเป็นเนาะ
เนี่ย
สีแดงกำลังสี
จากต้นสดๆนะครับ
อีหลามากปะลูก
<laughs> เบิ้งเต็มต้นเลยพี่น้อง
มนาชอบไหมคะ
ป้าทุเรียนสีบอลนแถว <laughs> น้องเบิ้งเอ้ยนั่นเด้อพี่น้องเออครับ
มันโทษนะ
สั้นเด้อพี่น้องหน้าอ่อนซ้อนพี่น้องเออเออเอาพี่น้องเอาทุเรียนมาพ่อไปกินเงาะเด้อพี่น้องเบิ่งมาหน้ากับสู้ตายพี่น้องเลย <laughs> มาหน้ากรีด เอาบูไปโทษพี่น้อง <laughs> เอาโอ้หอดแล้วพี่น้องมาเนี่ยถึงต้นแล้ว ไปไปครับ ไปลูกไป
เก็บเงาะไปเก็บเงาะ
เก็บเงาะกัน นี่รถนำพาเข้ามา
เก็บเงาะช่วยป้าแตก่อน
โอ้พี่น้องเงาะสดๆจากต้นพี่น้อง
โอ้มือนั่นเขามาเก็บเอาละ
แม่ชูสดๆจากต้นเลยมันเป็นได้ความหวาน
เหลือได้หลายอยู่เลือกเอา
เอาอันนี้มันเขียวๆอยู่พี่น้อง เออพี่น้อง
ปลูกไว้กินซื่อๆจ้า
ปาดสดๆพี่น้องมองดู
เงาะสดๆตามต้นแต่ยังไม่ค่อยสุกเด้อจ้ะ
มันก็มีสุกแน่บ่สุกแน่เนาะยายเนาะ มานะ
มาซื้อเงาะจากต้นค่ะท่านผู้ชม
เออ
ซื้อเงาะจากต้นนะคะ
จากต้นสดๆอุดหนุนพี่แต่ เออเอา
เอามาไม่ซอยขอสิซอย
นี่นะพี่น้องว่าเพชรได้มากินจากต้นสดๆเลยบานซื้อจากต้นครั้งแรกในชีวิต แต่ทางอีสานเขาก็เห็นปลูกได้อยู่ในพี่แต่เนาะสมัยนี้ก็ได้
โลละ20 บาท
หัว
เอารถนะให้มันหล่นจากหัวรถบ่เป็นหยัง
เฮิบมันนะ
มันดิบนะแบบแต่
นะก็มี
นั่นแหละแซ่บ
เออใส่เข่งพี่น้อง เอาเออ <laughs> พี่น้องหวานหวานเบิ่งพี่น้องเบิ่งหวานซอยเงาะจากต้นสดๆซอยมาแม่โอ้เออ
มันสิเบิดแล้วเงาะนี่เนาะ
เออ มันมีแต่ล้อมันขึ้นมาใหม่เนาะพี่แต่เนาะเก็บลูกอ้าวไปลกหญ้าเพิ่นนี่ <laughs> ได้หลายปานใดล่ะพี่น้องมาเบิ่งกันนะ
เอาอยู่เถียง
อยู่สวน
แอนเพิ่นน่ะพี่น้อง
คัก
โอ้โห
เลือกกิน
อันใดอันแดงๆเขาเรียกเอา
ไปอีละเด้ออย่าไปทุกที่เด้อ
เออเออเบิ่งอันนี้นะอยากเรียนเล่นเนาะเด็กน้อยเนาะสวนทุเรียนเต็มหมดพี่น้องเลยดูส้วมนั่นเอาโอ้
มันหา ดังดังมาดังดังก็ขี้จะหยอดไปแล้ว
พี่น้องทางพี่มุมนี่ต้นนี้ก็หลายเด้อนะพี่แต่
โอ้ยแต่ก่อนมันดกกว่านี่แบบว่าคนมาเผยมากก็เก็บหั้นนะ
อันที่ว่าต้นมะงอกับต้นบักอันทุเรียนนี่มันบ่ต้นบ่ค่อยใหญ่คักเนาะ
ค่ะ
เป็นต้นแบบ
พอดี
เป็นพุ่มออกทั้งข้างแบบนี้พี่น้อง
ทุเรียนสูงหลายก็ขึ้นยาก
เพิ่นพยายามตัดแต่งให้มันเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องสอยกันไป เป็นน้องน้ำอย่างดีพี่น้อง น้องน้ำนี่เพิ่นไว้
บ่อันนี้เอ้ยเลี้ยงกบเอ้ยปีที่แล้วนี้
โอ้อันบ่แม่นว่าเอาไว้หดต้นไม้ติเอ้ย
อ๋อต้นไม้พวกจ้ะ
โอ้บ่พอเนาะซ้ำนี่เนาะ
โอ้ยบ่พอน้อยโพด
อันนี้อันเลี้ยงกบที่บางปีที่แล้วนะ
เออ
พี่น้องอันนี้ก็หามกับเอื้อยข่อยนี่ ไปไปไปเออเออ <laughs> เอออย่าพูดลื่นได้ค่ะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมังเหาะนี่มังเหาะได้เครื่องตะเคงนักเติบ
เนาะ
ลูก
อึบ
อึ๊บ
เออ เออ ไปบัดนี้ ไปพี่น้อง คักคือหยังนี่ โอ้ย จะพาคนปีนเข้าเด้อ
ไปทางไหนก็ทางไหน แห้งคักอีหลีเนาะ
โอ้ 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 คือพ้อบรรยากาศตะกี้เนาะ สามล้อทางแต่
เออ
มีบ่อกุ้ง
อดีตเราก็ขี่ด้วยกัน ปัจจุบันเราก็ขี่นำเดียว
คนเฮาฮักกันแพงกันก็เป็นนั่นนี่ละ
เอาผู้ขับผู้เป็นผู้เป็นเด้อ สามล้อ
แม่
เสร็จมาหาแล้ว
แม่นตกลงจักบาทแม่เนี่ย
เพิ่นให้ เพิ่นบ่เอาเงิน
เอาอีกแล้วพี่น้อง อันเจ้าของมันให้นะพี่น้อง
ความจริงต้องได้เต็มเข่งด้วย ถ้าพี่แต่ไปถูกต้นนะ
โอ้ย ขอบคุณครับ
ใจอยากให้เต็มเข่งคุณพ่อ
เออ
ไปผิดต้น
อันนี้เพิ่นให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ไม่ยอมให้ผัวไปเลยพลาด
ผัวไม่ไป ผัวข้าทำนี้
โอเคพี่น้องเนาะ เรียกก่อนเนาะ ได้แม่ มึงดู
เอามาให้อีกแล้ว
เมื่อกี้มันเอาทุเรียนมาให้แล้วพี่น้อง เออครับ
โทษ
ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง มาเยี่ยมพี่แต่หนนี่เนาะ เอาให้เก๋แล้วรวยกว่าเก่าพี่น้อง ขายดีกว่าเก่า เอาพี่น้อง วันนี้น้องมาทำกัน เอาขึ้นรถกำปั้นเฮาแล้วพี่น้อง <laughs> มันจะได้ส่ำใดพี่น้อง แต่ของมาหน้าก็เต็ม
30 กว่าโลพี่น้อง
1,500 แล้วเอานำเนาะ
เอากัน 1,500
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ตัดสดๆ แบบว่าเฮาเอาแบบลูกมันตกใส่แล้วพี่น้อง
แม่น แต่สำหรับไปอีสานนี่บ่มีการตกใส่ <laughs> กินได้แซ่บหมด
เดี๋ยวลาแม่ 200 อะ
แม่น แม่นนำ
วางรถวาง
อยู่บ้านเฮาบ่มีการตกใส่เนาะพี่แต่เนาะ ขอแต่ได้กิน <laughs> อยู่นี่เพิ่นมองว่ามันตกใส่ แต่ไปบ้านเฮามันก็สุดยอดคือเก่าพี่น้อง เพิ่นนับมาหน้าเอาแตงโม โอ้ เอาแตงโมมาซั่น เอาอีหยังก่อน บักเงาะพี่น้อง มันแดงคือกัน <laughs> หลงเอาแตงโม โอเค โอเค เอาพี่น้องมาเลี้ยงให้ก่อนเด้อพี่น้อง